นี่นะครับ คือเทรนเนอร์ดาว TikTok นะครับ โค้ชมาร์ทครับ คนนี้แหละครับที่เขาไปร้องเพจสายไหมต้องรอดว่าถูกสาวสวยเนี่ย หลอกเงินไปนับล้านนะครับ เรื่องราวก็ เขาเนี่ย ได้เจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งครับ เข้ามา บอกว่า ขอซื้อคอร์สออกกำลังกาย 30,000 นะครับ เขาก็เลยบอกว่าโอเคเลย หลังจากนั้นก็ถูกใจครับพูดคุยกันนะฮะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็เปย์ครับขับรถเบนซ์ด้วยนะฮะผู้หญิงเนี่ย แล้วก็ จู่ๆผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนครับ ผู้หญิงบอกว่าท้อง เทรนเนอร์ดาว TikTok คนนี้ก็เลยบอกว่าโอเค ก็อยากมีลูกอยู่แล้วนะฮะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยชวนให้เขาไปจดทะเบียนครับ เขาก็จดทะเบียนครับ หลังจากนั้นเนี่ยพฤติกรรมของฝ่ายหญิงเริ่มเปลี่ยนไปครับ หลังจากบอกว่าท้องเนี่ย เขาได้บอกให้เทรนเนอร์หนุ่มเนี่ยเอาบัตรเครดิตมาให้ใช้หน่อย นะฮะ ฝ่ายหญิงเนี่ยนำไปรูดซื้อของแบรนด์เนมครับ รูดครั้งละ 500,000 ครับ มูลค่าความเสียหายเป็นล้านนะครับ เป็นล้านเลยเหรอพี่ ประมาณนั้นนะ ก็ พอมันแปลกๆอย่างนี้ครับ ไม่พอครับ มีผู้ชายทักมาอีกฮะ ทักมาบอกว่าเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของ หญิงสาวสวยไฮโซนะฮะ เขาก็ตกใจครับ ตกใจแบบว่า ตะลึงอึ้งทึ่งเสียวเลยฮะ เขาก็เลย ช็อกอีกนะฮะ เพราะว่าไม่ได้มีทักมาคนเดียวครับ ทักมา3คนครับ คนแรกเนี่ยเป็นนักธุรกิจ คนที่2เป็นข้าราชการ คนที่3เป็นหมอครับ ปรากฏว่าทุกคนเนี่ย โดนหญิงสาวรายนี้ ตุ๋นหมดเลยนะครับ ก็คือตุ๋นเงินนะฮะ ไม่ใช่ตุ๋นหมูตุ๋นไก่ฮะ นี่คือเทรนเนอร์ที่ชื่อว่าเทรนเนอร์มาร์ทนะครับ เขากำลังแย่ครับ เขาโดนหลอกครับ แล้วเขาก็งงมากครับว่าผู้หญิงสวยไฮโซขับรถเบนซ์เนี่ยจะมาหลอกเขาได้ยังไงครับ ตอนนี้กำลังตามตัวฝ่ายหญิงอยู่นะครับ หลายคนอยากรู้ครับว่าเทรนเนอร์ดาว TikTok ที่โดนสาวตุ๋นเนี่ย คือใครครับ ก็คือคนนี้แหละครับโค้ชมาร์ทครับ ใครอยากติดตามเขาก็ไปติดตามได้ที่ TikTok โค้ชมาร์ทนะครับ เป็นดาว TikTok ครับ มีผู้ติดตามอยู่ 197K นะฮะ <laughs> ก็หนุ่มหล่อล่ำนะเดี๋ยวเขาก็จะสอนการออกกำลังกายนะฮะ ใครอยากจะออกกำลังกายก็ไปติดตามได้ครับ แต่อย่า ไปหลอกลวงเขานะครับ เพราะว่าเขาก็กำลังโดนหลอกอยู่ครับกำลังตามตัวอยู่นะฮะ ตามตัวผู้หญิงอยู่ครับ ผู้หญิงบล็อกเบอร์ไปแล้วครับ
เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง